Action ครับนี่ใครตอบ Action ใครตอบ Art นะครับ เอาไปกลุ่มละ ยี่สิบ แต้มครับผม <laughs> A คือ attitude ครับผม attitude ทัศนคตินะนะคือทัศนคตินั่นเองนี่ก็ได้วิธีคิดไงได้ mindset ที่ดีด้วยนะฮะอ่าขออนุญาตคุณพี่อะไรอ่ะจะได้ชื่อไปชื่อหน่อย อื้อหือพี่ป๊อปนะอ่าได้เลยสบายๆนะครับ ทีนี้กติกาทุกคนดูบนสไลด์หน่อยเร็ว ผมส่งมอบได้แค่นี้นะครับ ในเวลา หก ชั่วโมงของเราที่เราเจอกันนะครับ ผมส่งมอบได้ เค เอส เอ ส่วนที่เหลือครับ เราทุกคนในห้องนี้ต้องเป็นยังไงฮะ เอาไปปรับใช้บ่อยๆ โอเคไหมครับ ไปปรับใช้นะพี่ๆครับน้องๆนะนะครับ ไปปรับใช้ทีละนิดทีละนิด ไม่ต้องเปลี่ยนแค่ปรับทำซ้ำๆบ่อยๆ เค เอส เอ คุณจะได้อะไรมาครับ B ฮะ B คืออะไรครับเดาครับ B คือ B คือ B คือ behavior อ่าแปลว่าพฤติกรรมของเรานั่นเองนะนะครับ เป็นพฤติกรรมของเรา จากพฤติกรรมครับทำซ้ำๆบ่อยๆ ก็จะได้เป็น S มาครับ S คืออะไรครับ S คือ habit ครับที่แปลว่านิสัยนั่นเองอ่าโอเคไหมเพราะฉะนั้นไม่ได้คาดหวังว่า หก ชั่วโมงนี้ออกจากห้องนี้ไป กลายเป็น expert เทพสื่อสาร เทพ leadership อะไรนี่มั่วมากนะครับ แต่ว่าคุณจะได้ เค เอส เอ กลับบ้านสั้นง่ายและใช้ได้จริงแน่นอน โอเคเคลียร์นะทุกคนนะกติกาแบบนี้นะครับ เอาไปเลยด้วยความรวดเร็ว อ้างอิงเอ็กกาเดลหน่อยนะครับ เท่านี้คุณจะเรียนรู้ได้ดีนะครับ ดูด้านล่างเลยครับทุกคนเห็นไหมพีระมิดเนาะคุณต้องพูดเยอะๆ แล้วก็ลงมือทำเวิร์กช็อปแลกเปลี่ยนพูดคุยเยอะๆ นั่นเองเขาเรียกว่า active learning active learning เห็นไหมฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะได้จากสิ่งที่เราพูดเยอะๆ นั่นเอง พูดคุยในกลุ่มในทีมของเรานะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับก็จะได้จากการที่เราลงมือทำเยอะๆนะฝึกพูดได้ลงมือทำด้วยเนาะนะครับนะบางบางสไลด์อาจจะไม่มีนะครับไม่เป็นไรแค่เอามาโน้มน้าวพวกเราให้เราเข้าใจว่าอ๋อทำไมต้องเวิร์กช็อปเยอะเพราะแบบนี้นั่นเองนะครับบทบาทหัวหน้างานยุคใหม่มีอะไรบ้างอ่านี่เดี๋ยวถามก่อนทุกคนฮะก่อนที่จะไปหัวหน้างานยุคใหม่คุณคิดว่าหัวหน้างานที่คุณอยากทำงานด้วยดีกว่า คิดว่าควรจะเป็นคนยังไงดีอะอ่าเอาทีละกลุ่มนะทีละกลุ่มนะอ่ากลุ่มนี้ตอบว่าไงดีพี่สนุกตอบว่าได้หัวหน้างานแบบนั้นฮะสิ่งแรกครับ มันจะกลับมาหาใครพี่ขวัญกลับมาหาใครตัวเรานั่นเองอ่าเราก็ต้องเป็นหัวหน้างานที่เป็นไงฮะเปิดใจรับฟังลูกน้องก่อนนะเป็นหัวหน้างานที่ไม่ใช้อารมณ์อ่าเป็นหัวหน้างานที่ต้องปรับตัวเก่งด้วยนะแม่นะฮะอะไรก็ตามแล้วแต่นะครับ นั่นคือสิ่งที่เราต้องการเนาะทีนี้มาดูบริบทนะครับเป็นยังไงบ้าง ที่เราพูดมาเมื่อสักครู่นี้มันมีสองส่วนประกอบกันอยู่ครับทุกคนอ่านะไม่ว่าจะเป็นแก้ไขปัญหาเก่ง เอ๊ะ ถ้าในมุมของการเป็น leadership เนี่ยนะ มันแก้ไขปัญหามันเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่า มันใช่ไหมมันมันเป็นเรื่องของอะไรกันแน่ ทุกคนดูบนสไลด์ครับเปิดมาหน้านี้นะ นี่สำคัญจดเพิ่มเติมนะครับ มันจะมีคำสองคำครับคำว่า management กับคำว่า leadership อ่าการบริหารจัดการได้ดีนะครับ กับคำว่าการมีภาวะผู้นำนั่นเองนะครับ ทีนี้คำว่า management เนี่ยจะพูดถึง authority หรืออำนาจ การที่เรามีอำนาจนะครับในการที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง การที่เรามีอำนาจนะครับ เราได้รับอำนาจตำแหน่งหน้าที่เนี่ยตำแหน่งหน้าที่เนี่ยเราได้มายังไงครับอำนาจ เราได้มายังไงตำแหน่งหน้าที่ของเราได้มาจาก พรุ่งนี้คุณอยากเป็นหัวหน้างานได้เลยไหมฮะ อย่างนี้พี่เบลได้ไหม ไม่ได้นะ มันต้องได้มาจากอะไรฮะ ประสบการณ์นะเยี่ยมมากครับ มาจากการแต่งตั้งนั่นเองอ่านี่คือได้อำนาจมานะ เอาใครตอบเมื่อสักครู่นี้กลุ่มละหนึ่งร้อยแต้มนะ ใครตอบมานะนะครับ authority ครับอำนาจ เชื่อมโยงมาสู่การจัดการ ทุกคนดูบนสไลด์นะ การจัดการเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ บางทีเราสับสนแยกไม่ออกกับ leadership นะ การจัดการเช่นการมอบหมายงาน การสั่งงานนะครับ การให้คนอื่นทำในสิ่งที่เราต้องการ อันนี้คือมีเขาเรียกว่าเชิง management นะ มี authority มีอำนาจอ่าเนี่ยสั่งให้พี่เดียทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ได้นะ มีอำนาจในการที่แบบจะลงโทษพี่แจ๋วแหววอย่างนี้นะเออมีอำนาจในการที่จะให้คะแนนไม่ให้คะแนนพี่มอสอย่างเงี้ยนะนี่เรียกว่าอำนาจอ่าโอเคไหมนะครับ ทีนี้มันจะมีคำหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าคำว่า power หรือบารมีนะอันนี้จะเป็นเชิงในมุมของการเป็นผู้นำนะครับ การเป็น leadership แล้วนะเห็นไหมมันจะแยกกันนะครับทุกคนนะเห็นภาพชัดเจนเนาะการนำหรือว่า leadership การโน้มน้าว การจูงใจหรือมีอิทธิพลเหนือจิตใจคนอื่นครับ ให้เขาเนี่ยทำในสิ่งที่เราสามารถแบบต้องการได้อ่านี่เรียกว่ามี leadership นี่คำถามคือเราทุกคนในห้องนี้สามารถมี leadership ได้ไหมครับ ได้ไหมได้ไหมได้แน่นอน เด็กเจ็ดขวบมี leadership ได้ไหมเด็กเจ็ดขวบ ได้เหรอ เด็กเจ็ดขวบ ได้นะมันนำมันมีอิทธิพลเหนือคนอื่นยังไง คุณเคยเจอไหมไหนลองเล่าเหตุการณ์ เช่น